สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับตอนนี้ท่านใดที่จะสนับสนุนช่องของเรานะครับก็สามารถสมัครสมาชิกกับช่องของเราได้นะครับสำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกสนับสนุนช่องของเราไว้ด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็มีข่าวสารความคืบหน้าเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบกันนะครับซึ่งหลายท่านก็ติดตามข่าวก็พอจะทราบกันนะครับว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับยังไม่สำเร็จพรรคก้าวไกลก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับก็ส่งผลโดยตรงกับเงินสวัสดิการกลุ่มเปราะบางนะครับเพราะว่านโยบายของก้าวไกลนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็จะมีการเพิ่มเงินให้กลุ่มนี้ใหม่นะครับจะแจกให้ผู้สูงอายุและผู้พิการรับ สามพัน ในสี่ปีนะครับแล้วก็จะปรับเงินเด็กเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับและสำหรับโครงการบำนาญ สามพัน บาทนั้นนะครับหากก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับจะมีคนทำต่อหรือไม่นะครับและตอนนี้มีกี่โครงการที่เหลืออยู่นะครับซึ่งหากทำต่อใครจะมาทำและจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชี้แจงนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ถึงเจ็ดร้อยไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมข้อมูลข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ สำหรับการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการนั้นนะครับก็มีการผลักดันมาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับทั้งรัฐบาลชุดเก่าแล้วก็พรรคการเมืองในปัจจุบันก็มีหลายโครงการด้วยกันนะครับซึ่งล่าสุดทางก้าวไกลก็มีนโยบายนี้เช่นกันนะครับแต่จะแจกได้ก้าวไกลก็ต้องเป็นรัฐบาลให้ได้เสียก่อนนะครับแต่ว่าการเลือกนายกที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับทำให้มีผลกระทบโดยตรงกับนโยบายนี้และก็มีคำถามต่อนะครับว่าหากก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับแล้วการแจกเงินกลุ่มเปราะบางจะมีใครทำต่อหรือไม่นะครับจะได้เงินเพิ่มหรือไม่จะได้เงินตอนไหนและนโยบายของใครนะครับจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ โดยโครงการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางก็มีหลายกลุ่มนะครับที่เสนอกันอยู่ตอนนี้นะครับก็เริ่มที่พรรคก้าวไกลนะครับก็เสนอแจกเงินกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มนะครับโดยจะเพิ่มเงินผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาทนะครับแบบทั่วหน้าทุกคนผู้พิการก็รับ สามพัน บาทแบบทั่วหน้าทุกคนซึ่งเงินบำนาญ สามพัน บาทนี้นะครับทางก้าวไกลก็ประกาศว่าอีกสี่ปีนะครับถึงจะได้รับหากจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็จะประมาณปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็จะปรับเงินเด็กเล็กเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาททุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทางก้าวไกลก็ประกาศแล้วนะครับว่าหากเป็นรัฐบาลนะครับจะเพิ่มเงินในปีแรกทันทีนะครับแล้วก็รับคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งสามกลุ่มนะครับแต่ของก้าวไกลก็ต้องลุ้นนะครับให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับความเป็นไปได้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับและหากทางด้านพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับยังมีพรรคไหนอีกนะครับที่ทำเรื่องนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยนะครับของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอนโยบายนี้เช่นกันอันนี้ก็คืบหน้านะครับไปในทางที่ดีเพราะว่าทางด้านพรรคไทยสร้างไทยนั้นนะครับได้นำกฎหมายนี้เสนอต่อนะครับนายชวนหลีกภัยในการเปิดสมัยสภาชุดก่อนแล้วด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดของนโยบายบำนาญประชาชนของพรรคไทยสร้างไทยก็มีดังนี้นะครับก็จะเป็นนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาทนะครับหลักประกันรายได้สำหรับผู้สูงวัยวัยเกษียณนะครับก็สร้างรายได้โดยบำนาญประชาชนนะครับโดยผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรายได้ไม่เพียงพอนะครับก็จะได้รับบำนาญประชาชนคนละ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับบำนาญประชาชนก็จะมีนโยบายที่ก่อให้เกิดประโยชน์ถึงสี่ด้านนะครับก็คือ ผู้สูงวัยนะครับมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ สามพัน บาทต่อเดือนวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับพออยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี แล้วก็ลดภาระของลูกหลานนะครับในการดูแลผู้สูงอายุทำให้คนหนุ่มสาวนะครับสามารถตั้งตัวได้เร็วขึ้น ผู้รับบำนาญ สามพัน บาทนะครับต้องเข้าโปรแกรมสร้างเสริมสุขภาพที่ศูนย์สร้างสุขภาพใกล้บ้านนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีกลับมาทำงานได้นะครับแล้วก็ให้ผู้สูงอายุใช้ในการดูแลสุขภาพตนเองและใช้ในการทำมาหากินนะครับและเงินบำนาญประชาชน สามแสน กว่าล้านบาทต่อปีนะครับจะเป็นการเพิ่มกำลังซื้อโดยตรงให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่จึงสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทยให้รุ่งเรืองอย่างยั่งยืนได้นะครับก็เป็นนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาทของพรรคไทยสร้างไทยนะครับและอีกพรรคหนึ่งนะครับที่เสนอเรื่องบำนาญ สามพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับก็คือพรรคประชาชาตินะครับก็มีสิทธิ์เข้าร่วมรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับก็มีการผลักดันนโยบายนี้นะครับโดยพรรคประชาชาติก็เปิดนโยบายบำนาญ สามพัน บาททั่วหน้านะครับดูแลผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับปัญหาความเหลื่อมล้ำก็แก้ได้โดยนโยบายสวัสดิการก็คือให้สิทธิ์เสมอกันนะครับพรรคประชาชาติพร้อมผลักดันนโยบายบำนาญ สามพัน บาททั่วหน้ามั่นใจว่าจะมีงบประมาณเพียงพอสำหรับการจ่ายตามนโยบาย ทั้งนี้นะครับพรรคเห็นว่าเรื่องสิทธิ์เสมอกันเป็นเรื่องสำคัญเราจึงสนับสนุนการเป็นรัฐสวัสดิการไม่ใช่สังคมสงเคราะห์นะครับซึ่งความคุ้มครองของงบประมาณอะไรที่ลงทุนไปกับคนไม่มีคำว่าขาดทุนนะครับทุกคนก็ต้องมีคุณค่า พรรคประชาชาติมีความมุ่งมั่นว่าใครก็ตามที่มีบัตรประชาชนและมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับรัฐจะมีเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับเพื่อให้เป็นการดูแลผู้สูงวัยพรรคต้องการให้ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศแห่งความกตัญญูนักวิชาการจำนวนหนึ่งนะครับก็บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนใช้เงินมากเกินไปหรือไม่นะครับแต่เราคิดว่าผู้สูงอายุในวันนี้ก็คือคนที่ใช้เงินมาตลอดชีวิตเสียภาษีมาทั้งชีวิตนะครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะผู้สูงวัยก็จำเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญนะครับก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่ก็ดำเนินการอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนางสาวรังสิมารอดรัศมีเป็นประธานในตอนนั้นนะครับก็มีการเสนอเพิ่มเงินผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะครับโดยการประชุมในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรโดยนางสาวรังสิมารอดรัศมีเป็นประธานนะครับก็ได้หารือร่วมกับข้าราชการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยการหารือข้อราชการในวันนั้นก็เนื่องจากคณะกรรมการสวัสดิการสังคม พยายามเร่งรัดให้รัฐบาลพิจารณาความเป็นไปได้นะครับในการจ่ายบำนาญพื้นฐานแห่งชาติให้กับประชาชนผู้สูงอายุก่อนสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า จะหมดวาระนะครับ จากการหารือนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมนะครับก็รับปากที่จะเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมนะครับซึ่งก็ประสงค์ให้รัฐบาลพิจารณาการยกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดนะครับแต่ให้จ่ายเบี้ยยังชีพในอัตรา หนึ่งพัน ถ้วนหน้าทุกคนก่อนนะครับแล้วก็สถานการณ์ทางเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะพิจารณาปรับอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นให้ใกล้เคียงกับเส้นความยากจนหรือประมาณ สามพัน บาทนะครับก็สำหรับนโยบายแจกเงินกลุ่มเปราะบางนะครับของทุกกลุ่มนะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต่สำหรับสถานการณ์ล่าสุดก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่มีการเพิ่มเงินในเร็วๆนี้นะครับก็คงจะได้เท่าเดิมไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหากจะได้ สามพัน ก็อาจจะต้องรออีกหลายปีนะครับแต่ถึงอย่างไรใครจะมาเป็นรัฐบาลนะครับเงินกลุ่มเปราะบางก็จะไม่มีการยกเลิกนะครับไม่มีผลกระทบแต่การเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการนั้นก็อาจจะไม่ได้เพิ่มในช่วงนี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามข่าวสารความคืบหน้าของเรื่องนี้ต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ